มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้ามืดวันนี้ก็อากาศเย็นเย็นมากๆพอสมควร สิบสาม องศา สิบสาม องศาเลยทีเดียว ในรอบฤดูหนาวของปีนี้ที่ผ่านมาวันนี้แหละท่านทั้งหลาย เย็นอากาศเย็นมากกว่าทุกวัน เมื่อ เมื่อเดือนก่อนนี่วันเดือนพฤศจิกายนนี่ มันมีอยู่วันหนึ่ง สิบสี่ องศา แต่วันนี้ สิบสาม องศา เนี่ยเรียกว่าวันนี้ ชนะขาดลอยแล้ว เย็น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 เยือกนะท่านที่ชอบอากาศเย็นก็โอ้สบายสบายหลวงตา แต่หลวงตาก็ชอบอากาศเย็นอยู่ แต่ว่าก็หนาว หนาวมันก็ดีนะอ่าเราก็มองในแง่ดี ดีได้ห่มผ้าห่มผ่อนได้ ญาติโยมก็ได้ใส่เสื้อผ้า คุณย่าคุณยายนะลูกหลานซื้อเสื้อกันหนาวมาให้ตัวสวยๆก็ได้เอามาใส่ ซื้อผ้าห่มสวยๆมาให้ ก็ได้ดึงออกมาจากตู้เอามาใส่นะรู้จักปรับเนื้อปรับตัวนะที่สำคัญก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อย่ามัวแต่บ่นว่าหนาวหนาวหนาวนะหนาวมากๆก็ก่อไฟผิงบ้าง หาความอบอุ่นให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง แม้สัตว์สาวาสิ่งทั้งหลาย มันก็ไม่ปล่อยตัวเองให้หนาว ตรงไหนที่มันมีใบไม้เยอะๆ มันก็ไปนอนไปซุกนะ หลวงตาสังเกตเห็นสุนัขเห็นหมาหลายตัวในวัดนี่ เห็นแมวหลายตัว มันไม่ปล่อยให้ตัวเองหนาวตายแม้สัตว์เดรัจฉาน ยังรู้จักเอาตัวรอดนะเราเป็นมนุษย์เราก็ต้องรู้จัก เอาตัวรอดปลอดภัยเช่นเดียวกัน บางคนขยันขันแข็งแม้อากาศจะหนาวเหน็บ แต่ว่าก็ไปหาอยู่หากินลงน้ำลงท่าหาปูหาปลาแต่ก็ระมัดระวัง ระวังแต่เป็นจะเป็นตะคริวนะเคยมีปีหนึ่งนะที่ข้างๆวัดหลวงตาเนี่ย อากาศหนาวอย่างนี้แหละมีผู้คนมาหาปูหาปลา แล้วก็เป็นตะคริวอยู่ในน้ำแล้วก็เสียชีวิตก็น่า เรียกว่าน่าสลดใจไม่มีใครมาเห็นไม่มีใครช่วยได้ทัน เรียกว่าหนาวแข็งเลยล่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่ง อย่าไปดื่มสุราอย่าไปดื่มเหล้าแก้หนาวบางคนดื่มเหล้าแก้หนาวนี่เอ้าไม่ได้กินข้าวกินปลา ท้องยังว่างอยู่กิน กินเหล้าดื่มเหล้าเข้าไป ที่แรกก็กินคนเดียวมีเพื่อนเข้ามาโก้งด้วย คนละกงสองกงเพิ่มเป็นขวดสองขวดสองกลมสามกลมขึ้นมานี่ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดรักษาชีวิตไว้ เพื่อสร้างประโยชน์เพื่อสร้างคุณงามความดีให้มาก นะเพื่อจะทำให้ชีวิตของเรานี่ มีที่พึ่งนะมีที่พึ่งก็คือมีความดีมีบุญกุศลเป็นที่พึ่งนั่นแหละ เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ถือว่า โชคลาภอันยิ่งใหญ่แล้ว ยิ่งวันนี้เป็นวันพระด้วย วันพระเป็นวันสำคัญ นะหลวงตาฟังเสียงกลองดึกนะวัดต่างๆดังมาแต่ไกล นะดังมาแต่ไกลตุมตุมตึงตุมตึงตุมมุยตุมตุมตึงตุมตึงตุมมุยนะตุมตุมตึงตุมตึงตุมมุยนะ เสียงกลองเสียงคล้องเสียงกลองเสียงคล้อง นะบอกสัญญาณให้เรารู้ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระ ให้เราวางกิจวางธุระไว้นะให้เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมชำระจิตชำระใจ ให้สะอาดหมดจดผ่องใสนี่เรียกว่าเป็นการย้ำการเตือน โบราณท่านก็สอนไว้บอกว่ามันมีนิทานปรัมปราอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะแต่ท่านพูดไว้ พูดไว้น่าคิดเหมือนกันว่าที่พระท่านตีกลองตีกลองตอนเย็นนะทางภาคอีสานเรียกว่ากลองแรงนะถ้าตีกลองดึก ตอนดึกๆก็เรียกว่ากลองดึกนะตีให้สัญญาณเสียงกลองนี้นี่ เสียงกลองนี้นี่นอกจากจะส่งสัญญาณให้เรารู้ว่าเป็นวันศีลวันพระแล้วนี่ เสียงกลองนี้ก็ยังจะไปกระทุ้งไปตอกย้ำ ไปตอกย้ำหอกซึ่งปักอยู่อกยักษ์ อกยักษ์ยักษ์ตัวนี้โหดร้ายมาก ยักษ์ตัวนี้เนี่ย เป็นลูกน้องของท้าวเทศท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นท้าวจตุมหาราชองค์หนึ่ง เป็นยักษ์เกเรได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณ ว่า วันศีลวันพระนี่จะได้กินมนุษย์นะ ท้าวท้าวเวสสุวรรณก็เลยเอาหอกเนี่ยเสียบปักอกไว้นะปักอกไว้ถ้า พระ ไม่ได้ตีกลองแรงกลองดึก หอกก็จะค่อยๆถอนออกถอนออกยักษ์ก็จะ ลุกขึ้นมาได้นะแต่ที่ได้ยินเสียงกลองเสียงกลองเสียงฆ้อง เสียงกลองเสียงฆ้องนี่ก็จะเป็นสัญญาณตอกย้ำให้หอกปักลึกลงไปอีก ไม่ให้ยักษ์ลุกขึ้นมากินมนุษย์ได้ อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมยักษ์คืออะไรยักษ์ก็คือความชั่วร้ายที่มีอยู่ในจิตใจของมนุษย์เรานั่นแหละ คืออะไรคือความโลภความโกรธความหลงอันนี้เป็นยักษ์นะ ยักษ์คือความโลภยักษ์คือความโกรธยักษ์คือความหลงตัวนี้แหละที่ทำให้เราได้รับความทุกข์ยากลำบากในสังคม นะถ้ายักษ์สามตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งเกิดขึ้นในใจของเราแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับความทุกข์อย่างมหันต์ทีเดียวเช่นความโลภเกิดขึ้นนะอยากได้อยากได้อยากได้มากๆเห็นไหมที่เขาเอาข่าวออกมาว่าคนไทยนะถูกหลอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยถูกหลอกไป เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ทำไมถึงถูกหลอกนะเพราะความโลภนะอยากจะได้ อยากจะได้หลอกให้เล่นการพนันออนไลน์ หลอกให้ลงทุนโน่นนี่นั่นสารพัดสารพันสารเพ แต่ในที่สุดเราก็ไม่ได้ ได้ถูกหลอกได้เสียเงินเสียตังค์นั่นแหละ นะหลายคนที่ถูกหลอกแม้แต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ก็ถูกหลอกเช่นเดียวกันเป้าหมายหลักเลยล่ะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่หลวงตาก็เคยนะเคยเหมือนกันแล้วก็พยายามมีสติ พยายามมีสติสตินี่เป็นตัวสำคัญเลยจะป้องกันจะป้องกันให้เรา ไม่ให้เกิดความโลภปัญญาเป็นตัวสำคัญเวลาความโลภเกิดขึ้นแล้วเป็นเสมือนพระขรรค์ชัยมงคลตัดชึบเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะสติสัมปชัญญะเนี่ย เป็นเครื่องป้องกันเป็นเครื่องแก้ไข ความโลภนะคือยักษ์ตัวนี้แหละเป็นเครื่องประหาร ยักษ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะความโกรธก็เช่นเดียวกันความหลงก็เช่นเดียวกันท่านทั้งหลาย อันนี้เป็นตัวการใหญ่เป็นยักษ์ตัวใหญ่ ที่จะทำให้เราได้รับความทุกข์ยากลำบากให้ได้รับความทุกข์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเรา ในสังคมในครอบครัว หรือหรือระดับโลกนะเข่นฆ่ากันอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน ก็เพราะนี่แหละเถียงกันในโลกโซเชียลนี่ก็เพราะความโลภความโกรธความหลงนี่แหละยักษ์สามตัวนี้เรามากำจัด กำจัดยักษ์สามตัวนี้ไม่มีวิธีนะ พระพุทธองค์ท่านก็ทรงให้ เคล็ดลับในการที่จะกำจัดให้วิชาที่จะกำจัด ยักษ์สามตัวนี้ให้ได้อโลโภทานเหตุนะไม่อยากให้ความโลภเกิดขึ้นก็หมั่นบำเพ็ญทานหมั่นให้หมั่นเสียสละหมั่นให้หมั่นเสียสละหมั่นแบ่งปัน นะอย่าหวงแหนไว้นะถ้าเรารู้จักให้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 มากๆนะโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์นะให้โดยไม่หวังผลประโยชน์ไม่หวังผลตอบแทน เราก็จะ กำจัดความโลภยักษ์คือความโลภได้นะอโทโสสีละเหตุนะความโกรธความเคืองความไม่ พอใจกันความขุ่นข้องหมองใจที่ทำให้เกิด เข็นฆ่า